สวัสดีแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ อันนี้พี่น้องดาวเอาน้อง เจ้าเอ้ยพี่เลิศมาแล้วลุกขึ้นลุกขึ้นเข้ามาโรงเรียนกันแล้วลุกขึ้น เจ้าลุกขึ้น นั่นนั่น พนักพี่เลิศว่าละแม่ลุกขึ้นฮับพอเถอะอุ้ยอุ้ยแล้วบ่ลุกขึ้นฮับเขาพุ่นน่ะเขามาโรงเรียนละแม่ ลุกขึ้นทำแม่ เออนอนหลับอยู่นั่นละบัวพี่มาโรงเรียนเออเออเอาลุกขึ้นโอ้ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว <laughs> ผู้ใดมาวะ <laughs> เออเอาไปแล้ววันนี้ผู้ใดมาวะพุ่นน่ะเราไปหับอย่างดีนะหับพี่เลิศ เฮ็ดจะได้นอบ่ท่านนี่แม่ก็ห่วงบ่ท่านนี่บ่ให้พี่เลิศไปเข้าใกล้บัดนี้ เอา มานอนต่อมานอนต่อเข้ามาแล้วมานอนต่อ ปุ่นรู้ดี จำกินกันได้ ลงได้ขึ้นบ่ได้ ขึ้นต้องขึ้นทั้งหน้า <laughs> ลูกทรงลงบ่ได้ เว้อลูกชายเพิ่นแล่นไปหับอย่างดีพุ่น หับฮอดพี่เลิศ พุ่น พุ่นพุ่นพุ่นแล่นหับละพุ่น แล่นหับพุ่นนั่นแล่นหับพุ่นนี่ มาเร็ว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  มาหาแม่เร็วเร็วพี่พี่ ฮิฮิ อ่ะจักแขนจักแขนจักแขนอ่ะจักแขนเร็วเร็วเร็ว องคลักษ์ องคลักษ์องคลักษ์จันเจ้าโอ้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 พุ่นพุ่นพุ่นเฮ้ยจะเมียนเนาะ หักแห้งหักแห้ง เจ้าเอ้ย โอ้โอ้โอ้อยากมาหากันแล้วนี่นอนกับสิรุดขาดมาหากันนี่ได้อประธานนี่ <laughs> เจ้ายังวนแล้ว วนใส่วนขวาแล้วอยากไปหาพี่เลิศ เอาเริ่มแล้ว เริ่มเดินแล้วอยากไปหาพี่เลิศอยากไปเล่นกับพี่เลิศ มา ใครมางาเหมือนกันกับพี่ดาวเลย ดูน การห่วงน้องอีกเด้ เจ้าเอ้ย
เสียงรถเธอพอแตก
มาเด้อ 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 มาพี่ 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 ดาวจ้องมองพี่อย่างเดียวเลย โอ้ย มาฮอดย่านบ่ได้ขี้พ่อเก็บ มาแล้ว มาฮอดย่านบ่ได้ขี้พ่อเก็บ ฝากไข่ไว้เจ้าเฮียนน้องดาวนี่แหละ โอ้ย มาซุมื้อก็เห่าซุมื้อ ข่อยละงึดเจ้าหลง เพิ่น นี่ นี่ จำหม่ำ นี่ เพิ่น
ฉันบอกผัวเธออยู่นำทางอยู่
อ่ะ เร็วๆๆๆ หวัดดีจ้าก่อน เร็วๆๆๆ พุ่น เออ อ่ะ นอนลง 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 อ่ะ นอนลง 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 อ่ะ นอนลง อ่ะ เงียก เออ เออ รู้แล้วพี่เลิศมา นอนดีกว่า เดี๋ยวนอนอิ่มเดี๋ยวหนูไปเล่นด้วยพี่เลิศ ท่านอนน่าตีมาก นี่ นี่ ดู ดูเขาทำ ดูเขาทำ มุดซ้ายมุดขวา ตีลังกางับ เปิ้น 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 ขี้ลายแฮงค่ะนี่ จันเจ้า อ้วนตะปุอยู่ ไปตาตีดากดีคือหยังเวลานอน
ไปแล้ว
ดู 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 ดูเขาทำ เออ เขาทำ เขาทำ ทีแรกว่าจะนอน เห็นพี่เลิศมา เริ่มไม่นอนแล้ว เริ่มเล่นแล้วนี่ เริ่มเล่นแล้ว เริ่มเล่นแล้ว อยากเล่นกับพี่ดาว อยากเล่นกับพี่ดาว พี่เลิศ
ตัวนี้แหละ
หัวชนกันแล้ว
อย่าหีเด้อแจ๊ค มาแล้วอย่าเลือก
เอาแล้ว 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 เอานอน พี่ดาวหนูนอนก่อนนะ หิวนอน อึ๊บ พี่เลิศ นี่เราเข้าร่มนะ วันนี้มาโรงเรียน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ เล่นน้ำแล้วพ่อใหญ่เอ้ย เล่นน้ำแล้ว เล่นง่ายอีกแล้ว เอาหัก หัก หักเลย หักเลย เออ มันจีดหัก หักไว้ หักเบิ่ง จะไปขายหมดเบิ่งนี่ เออ บ่เก็บบ่ ดู ดู ฝั่งนี้ก็เล่นกันแล้วพุ่น ดู ดู มับ ดู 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 ดูท่ายืน ท่ายืนมองพี่ จะปีนต้นไม้แล้วนี่ ไม่มีหญ้ากิน ปีนเลย ปีนเลย ดูเจ้าเล่นอย่างเดียว ขนาดนอนรู้ว่าพี่มาลุกขึ้นเลยไม่ยอมนอน เลิศบอกว่ารอเปิดโรงเรียน นี่ดูเขานอนหยอกพี่เขา เฮ้ย เฮ้ย ฝั่งนู้นเล่นแล้ว เล่นแล้ว เริ่มเล่นแล้ว <laughs> เอาเลย เอาเพิ่นเล่นแล้ว พุ่น ทั้งพุ่นเล่นแล้ว พุ่น พุ่น เอา โอ้ ท่านอนตีลังกาทวนหนูเราว่าแต่ติหงายเงิบ ดูพี่เลิศเล่นนะคะ สำหรับวิดีโอนี้หนูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ